แต่อย่างที่บอกครับวันนี้ได้เจอตัวจริงเสียงจริงของทุกท่านแน่นอนนะฮะถามอีกครั้งดีกว่าพร้อมไหมครับ ทุกคนพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะไปพบกับทีมนักแสดงของเราทั้งเบลล่าราณีคุณแพทย์ณปภาคุณโอ๊ตปราโมทย์นครชวนชื่นพี่บอลเชิญยิ้มและคุณเดียริสนะฮะขบวนแห่จากบางน้ำกร่อย
ก็ต้องเดินมานี่
ขอเสียงปรบมือให้ขบวนแห่จากบางน้ำกร่อยของเราด้วยนะครับเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการเฮฮาสมกับเป็นอีเรียมซิ่งจริงๆเลยมาแล้วนะฮะนครพี่บอลมาแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับบุคคลคนนี้ไม่มาไม่ได้เลยนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้กำกับคนเก่งของเราครับพี่ตุ๋ยคุณพฤกษ์เอมารุจิครับเรียนเชิญบนเวทีเลยครับพี่ตุ๋ยครับ สวัสดีครับทุกท่านครับเชิญนั่งกันก่อนเลยนะฮะ มอนเรซซิ่งมาด้วยนะเนี่ย <laughs> โอ้โห เปิดมาก็ฮาแล้วนะครับผมมาพร้อมกันเลยนะฮะทุกท่านเลยครับคำถามแรกเลยนะฮะต้องขออนุญาตถามเลยอันนี้คือเป็นความสงสัยของอำเองมาจากบ้านเลยนะครับว่าอยากรู้จริงๆว่าทำไมอีเรียมต้องซิ่งทำไมต้องชื่อว่าอีเรียมซิ่งอันนี้ต้องถามทางผู้กำกับแล้วล่ะครับพี่
ก็ฮัลโหลถ้าไม่ซิ่งมันก็จะไม่สนุกครับ
ถ้าไม่ซิ่งก็ไม่สนุกดูถ้าต้องให้พี่ตุ๋ยช่วยเข้าไว้ใต้หน้ากากแบบนี้ครับพี่
ถ้าเป็น ฮัลโหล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 ฮัล
โอเค
โหล
มาถึงก็ฮาแล้วครับพี่
โอเค คือถามว่าทำไมอีเรียมซิ่งถ้าเกิดเป็นอีเรียมธรรมดามันก็จะธรรมดาไปเบเบสำหรับ
อ่า
ยุคนี้
มันต้องซิ่งซะหน่อยมันต้องแซบซะหน่อย
เรา อยากให้นางซิ่งและแซบสักหน่อย
ซึ่งดูจากตัวอย่างแล้วก็ดูท่าจะซิ่งและแซบจริงๆนะฮะ
ก็เกินเบอร์ไปเยอะมาก
เกินเบอร์เลยเหรอครับ
ครับผม
โอ้โหพี่ตุ๋ยการันตีอย่างนี้เลยนะฮะอยากรู้พี่ตุ๋ยคือนอกจากพี่ตุ๋ยจะเป็นผู้กำกับแล้วนะครับพี่ตุ๋ยยังเป็นผู้เขียนบทเรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับใช่
ตอนที่เขียนบทเนี่ยครับพี่อีเรียมเนี่ยเห็นหน้าเป็นเบลล่าขึ้นมาเลยไหมครับ
ตอนแรกยังไม่เห็นครับเราก็ตามหาอยู่เหมือนกันว่าเฮ้เราจะเอาใครมาเป็นเรียมดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อ๋อ
คุยกับพี่ยอดคุยไปคุยมาแล้วก็เอ๊ะลอง ทาบทามคนหนึ่งที่เขาน่าจะตลกให้เราได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
เราก็มีชื่อขึ้นมาเป็นเขาคนหนึ่งชื่อเบลล่านี่แหละแต่เราก็ไม่กล้านะเพราะเราคิดว่าชิบหายแล้ว
อืม
นะ
<laughs> เราเป็นคนจริงใจครับทุกท่านครับ
คือพูดตรงๆว่าเอ๊ะหนังเราจะเขาจะคิดว่าหนังเรากากไปหรือเปล่าแบบว่า
เขาจะมาเล่นเราไหมเนี่ย
ก็เลยต้องลองไปคุยกับเขาก่อนว่า เอ๊ะเบลล่าตอนไปก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวกันมากว่าแบบเอ๊ะเขาจะยอมเล่นไหมคะอะไรเงี้ย
ครับพี่ตุ๋ย แล้วมุมเบลล่าล่ะครับพอทางทีมงานได้ติดต่อไปเป็นไงบ้างครับ
ก็ ครั้งแรกก็คือมีการนัดคุยกันก่อนค่ะ หลังจากงานอีเวนต์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือ
ครับ
จำได้ว่าก็มีพี่ยอด มีพี่ตุ๋ย
อืม
แล้วก็มีพี่โน้ตก็คือพี่อีกคนนึงใช่ไหมคะ คือแบบเรียงหน้ากันมาแล้วทุกคนอ่ะดูเป็นทางการมาก ในขณะที่เราแบบพี่พี่แป๊บนึงนะหนูไม่ไหวแล้วหนูก็แบบถอดรองเท้าส้นสูงแล้วก็ใส่รองเท้าแตะคีบคุยกับเขาอะค่ะ
อ๋อฮะ
แล้วนั่นคือครั้งแรกในการเจอกัน <laughs> เพราะแบบเราไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือสบายๆก็ได
ใช้
คือพอเห็นร่องเท้าแตะเขาปั๊บเราก็รู้เข้าทางกูแล้ว
สบายใจละเอาละ
ค่ะ แล้วก็พอได้อ่านเรื่องย่ออะค่ะก็ตอบตกลงเลย
ครับ
เพราะว่าคือ
อ๋อ
ความจริงมันก็ไม่ค่อยใช่ตัวเองเท่าไหร่นะคะพี่ตุ๋ยจริงๆแล้วอะ
เอาละครับมันไกลตัว
มันไกลตัว
อืม ทำไมพี่โอ๊ตพี่แพทเริ่มมี reaction นะฮะเริ่มมีแบบ
เพื่อนร่วมงาน
อะไรกันนะฮะอังั้นถามดีกว่าที่บอกว่าใกล้ตัวไกลตัวเนี่ยอีเรียม
ค่ะ
character เป็นยังไงครับเบลล่า
ก็มีความแสบซิ่งแล้วก็อิจฉาพี่สาวที่ perfect ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เข้าใจว่าการที่เราเป็นแบบเนี้ยมันผิดตรงไหน
อ๋อ
ฝันว่าสักวันหนึ่งอ่ะเราจะมีผู้ชายมาชอบเราที่เราเป็นแบบนี้ เพราะว่าคือเรียมเขาก็มองว่าตัวเองไม่ผิดที่แบบเออฉันจะกากันฉันจะอะไรฉันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ชอบบูเตะต่อยมาก ก็จะมีแก๊งเพื่อนเนี่ยค่ะนาคอมไปไหนคะ
นครไปไหนครับนคร
อยู่ที่เดิมฮะ
มีการเล่นเก้าอี้ดนตรีกันเบาๆอ๋อ
อยู่ ที่เดิมครับ
อ๋อค่ะ
โอเคครับ
ครับผมนี่โซนกว่าเลสซิ่งอีกครับผม
แม่นึก โอ้ย
ไอ้หนูนั่งนี่นะลูกนะโอเคลูกเชิญครับตามสบายครับ
ค่ะก็มีนาคอมพี่บอลพี่โรเบิร์ตนะคะ แล้วก็พี่เดียริสที่จะเป็นเพื่อนเพื่อนตายด้วยกัน
ครับ อ๋อเป็นแก๊งแล้วใช่ไหม
ไปมีภารกิจช่วยที่ใช่ค่ะ ช่วยครอบครัว
ครับผมถามอีกนิดนึงครับเบลล่าครับได้ข่าวว่าเรื่องนี้เบลล่าคือทุ่มทุนสุดๆเลยอะไรที่คุณไม่เคยทำทีมงานจัดให้คุณทำหมดเลย
ค่ะ ได้ทำ ใช่ได้ทำหมดเลย ใช้งานหนูคุ้มมากค่ะ ค่ะ
ครับ
จริงๆค่ะ
มีอะไรบ้างครับคือไปเรียนเพิ่มเติมอะไรบ้าง
ก็มียิงธนูขี่ควายมี CG ใช่ไหมคะถ่ายใต้น้ำแล้วก็ไปถ่ายที่แบบแม่น้ำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เห็นทีมงานบอกคุณเกือบจมน้ำเหรอฮะ
ใช่ค่ะ คือมันเป็นเหมือนสามแยกของตรงแม่น้ำอะค่ะ แล้วน้ำมันจะค่อนข้างเชี่ยวไงคะ
ครับ
แล้วเบลอะในบทอะเบลต้องเดินฉีกจากคนอื่น
โอ้
ซึ่ง ทีมงานเขาก็ save ให้ด้วยการเหมือนมีสลิง มีแบบแพลตฟอร์มอยู่ข้างใต้ใช่ไหมคะ แต่เบลอะไปไม่ถึง แล้วแบบน้ำมันก็แบบซัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ้าว เชี่ยวครับ โอ้ย
ขอบคุณพี่บอลค่ะฮีโร่ขอบคุณค่ะ
อ๋อนี่ฮีโร่อยู่คนนี้คนที่ช่วยไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ love กันที่สุดเลยนะครับ
เปิดไมค์หมดเลยก็ได้นะคะ
นะคอมเริ่มจะพูดคุยกับเรานะฮะ
ไมค์เบลล่าไม่ดังพี่เร่งให้หน่อย
นี่ไงนี่ไง
เปิดให้หมดเลยค่ะคุณพี่
จัดมาเลยนะฮะพี่
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดแทรก
ครับผม
เหมือนกันเหมือนที่พี่แพทบอกพออ่านรายชื่อผมถามว่านางเอกคือใคร เพราะหนึ่งที่เรากลัวเรื่อง เดี๋ยวปัญหาเราจะเกิดเรื่องคิวกับเขา พอบอกเบลล่าเฮ้ยอยากทำงานด้วยเลย
อ๋อ อ๋อ
เพราะเราดูละครแล้วเราติดมาไง
ครับ
แล้วพอเป็นเบลล่า รีบรับเลย แล้วถามว่า
เคลียร์คิว
ใช่ครับผมยอมแบบนอนน้อยกันเลยอ่ะ
ครับ
ยอมเพื่ออยากทำงานกับเขา อ๋อคือเราปลื้มอยู่แล้ว
ครับ
ครับเพราะคือเขาเป็นนักแสดงที่ต้องไปต่อ แต่ว่านักแสดงบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ถึงแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องเฮ้ย
อ๋อ ครับ
ไปกับเบลล่าดีกว่า
ครับผมความในใจนะ
ไป
พ่อ
ค่อม
กูยังอยู่กับมึงอีกนาน กูก็ระลึกเลยไม่รู้ใครไปก่อนแล้วมึงดูแล้ว
ว่ากันนะ
แต่ผมบอกเลยว่า เขาเป็นดาราที่นักแสดงที่ เพียบพร้อม
อ๋อครบถ้วนนะ
เต็มที่ครบถ้วนแล้วไม่คิดว่าเฮ้ยเราไม่เคยทำงานกับเขา
ครับ อืม
เราไม่คิดว่าเฮ้ย ผมพอเสร็จผมจะมานั่งคุยตลอดนะ3 คนพี่เบิร์ดอีกคนนึง
ครับ
น่ารักมาก
อืม
เขาลงมาหาพวกเรา เขาคุยกับพวกเรา
ครับ
ซึ่งจริงๆนี่คุยกับพี่เบิร์ดจนพี่เบิร์ดไปคนหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วมาคุยกับพ่อต่อ
ขอบคุณค่ะ
ยัง
อ๋อ
ไม่มีใครรีบไม่มีใครรีบพี่บอล
คือผม ระหว่างที่เราทำงานเนี่ยจะคุยกันตลอด3
ครับ
คนเพราะชื่นชมเล
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ยว่าเฮ้ยเขาน่ารักมาก
จริงครับ
เขาลงมาหาพวกเราอะซึ่งมันเป็นแบบว่าเฮ้ย
อืม
มันทำให้รู้สึกละลายพฤติกรรมพวกเราด้วย
ครับ
เกรงนะตอนแรกผมบอกเลยพี่บงพี่เบิร์ดเกรงหมด
อ๋อ
ใช
ครับไม่รู้จะไปยังไงนะฮะแต่ผมเชื่อว่าใครที่ร่วมงานกับเบลล่ารู้สึกเหมือนพี่บอลหมดเลย
่ ครับ
นะฮะก็สบายใจแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพแล้วก็เป็นกันเองที่สุดเลยนะฮะ
ใช่ครับนั่นแหละครับผม
ครับผม
ดีใจครับ
ขอบคุณค่ะเช่น
ครับ
มาทาง
กันค่ะ เช่นกัน
ดีริสบ้างครับผม
ฮัลโหล
นี่ไงนี่ไงมาละ
ฮัลโหลหนึ่งสองโอเคค่ะ
ครับ
สำหรับเดริสนะคะ ก็เรื่องนี้ก็รับบทเป็นฟักทอง
ทำไมไมค์เสียงเล็กจัง
อะไรนะคะคุณพ่อ
ทำไมไมค์เสียงเล็กจัง
อ้าวก็ไม่เขาปรับดีอะค่ะนะคะปรับใหญ่ๆหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ
สวัสดีครับ โอเคค่ะ
ดีจังเลยนะฮะไมค์รุ่นนี้ปรับได้ด้วยนะครับ
ปรับได้นะคะไม่ปรับนะคะ ก็เดริสในเรื่องนี้ก็รับบทเป็นฟักทอง เป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้อง
ใช
ค่รับ
ซึ่งขอ confirm จากที่พี่บอลพูดเมื่อกี้ วันแรกที่เจอน้องเบลล่า ตื่นเต้นมากตัวนี้สั่นอย่างนี้เลยคือเกรงไปหมด
ซึ่งบทต้องเล่นเป็นเพื่อนสนิทด้วยนะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องดีกว่า
ใช่ค่ะ คือตัวติดกันตลอดเลยอะ
อ๋อ
เราต้อง
ค่ะ
ครับ
โตมาด้วยกัน
ใช่
แล้วก็เฮลเฮลกันอยู่ในหมู่บ้านสองคน อยากรู้ว่าเป็นไงไปติดตามดู แต่บอกเลยว่าวันแรกที่เจอน้องเบลล่า ตื่นเต้นมาก
เบลล่าเป็นลมใส่ค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ละลายพฤติกรรมด้วยการเป็นลมใส่เลย
จริงๆวันนั้นเป็นลม
สนิทกันเลย
ใช
เลยอะเพราะว่าเราถ่ายบูแล้วเหมือนฝุ่นมันเยอะด้วยแล้วมันก็หลายอย่างอะค่ะ
่ แล้วน้องก็คือเดินเข้ามาคุยกับเราทำให้เรารู้สึกแบบเราผ่อนคลายขึ้นน่ะ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าสนิทกันไปเลยในเรื่องเนาะ
ใช่ แต่ก็เป็นเยอะเหมือนกันนะคะพูดถึงที่ได้มาจากเรื่องนี้
โอ้โห
แต่ <laughs> หลายอย่างเนาะน้ำเนิ้มเนาะ
เอาเป็นเรื่องดีได้เพิ่มทักษะให้น้องเบลล่าใน
จมนะ
นะครับ
มุมของเบลล่าบ้าง อยากรู้ฮะว่า
ขอโทษค่ะคุยกับเพื่อนอยู่
<laughs> ขอโทษขอโทษครับขอโทษ <laughs> แล้วเนี่ยคุณต้องทำงานกับเทพตลกกันทั้ง3คนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ระหว่างคุณทำต้องมีแบบว่าเทคเพราะว่ามันขำออกมาจริงๆบ้างไหมครับเนี่ย
อย่าห่วงเบลเบลจิตแข็ง
เหรอ
ใช่เบลอยู่ได้
สมาธิดีมากอ่ะ
เบลแบบไปต่อได้แบบเอาด้วยแล้วสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมเชื่อเมื่อกี้ดูตัวอย่างก็จริงนะฮะคุณแพทเนอะไม่ธรรมดานะพี่โอ๊ตนะ
แต่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ตลอดนะคะคือแต่ละ
อ๋อ
take ไม่เคยเหมือนกันเลยค่ะหรือบางทีเล่นๆอยู่มีเสียงโฮกมาจากข้างหลัง
นี่ไง
<laughs> ทำเสียงแบบออกมาทำไมก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
คือแต่ว่ามันตลกแหละออกมาถูกไหม
อยากให้กองมีความสุขไม่อยากให้เหงา
อ๋อ entertain นะคอม
เออค่ะ
ครับผม
entertain ครับผม
ครับผม
อ่ะท้ายที่สุดครับพี่ตุ๋ยครับ เรื่องนี้มีอะไรที่คนดูจะเซอร์ไพรส์มีอะไรที่จะแบบว่าว้าวบ้างนะที่สามารถบอกได้ตรงนี้อ่ะ
โอ้โหไม่ต้องบอกหรอกทั้งเรื่องเลยเข้าไปดูเถอะ
<laughs> นี่ไง ทั้งเรื่องจริงๆครับผม
คือที่พูดรวบรัดเนี่ยเขาจะรีบกลับ
อ่ะเหรอครับ
ไม่
ต้องไปกินยาไง
ทั้งเรื่องอ่ะ
<laughs> ครับ
หาทั้งเรื่อง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับน้าค่อม
ครับ
ฝากหนังเรื่องนี้สักหน่อยเลยดีกว่าครับไล่มาทีละท่านเลยครับ
ฝากผมไว้ดีกว่าไหม
ในอ้อมอกอ้อมใจ
ผมพูดเป็นหลักการต้องให้นางเอกเขาพูด
งั้นขออนุญาตนะครับมาที่เบลล่าเลยครับ
เริ่มที่เบลแล้วจบที่พี่ตุ๋ยแล้วกันค่ะ
ได้ครับ
ค่ะก็เบลฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะอีเรียมซิ่งค่ะทุ่มเทมากๆแล้วก็ยืนยันเลยค่ะจากฐานะนักแสดงว่าสนุกจริงๆคือที่จ่ายเงินมาซื้อบัตรมาดูอะค่ะคุ้มแน่นอนค่ะฝากด้วยนะคะ
ชัดเจนเสียงปรบมือด้วยนะครับ พี่แพทซะหน่อยไหมครับฝากหนังเรื่องนี้ซะหน่อยครับ
คือหนังเรื่องนี้จะได้เห็นอีกมิติหนึ่งของพี่เบลเลยนะคะ
ครับ
คือเป็นอะไรที่แพทบอกเลยว่า สุดยอดจริงๆ
อืม
สุดยอดเรารู้สึกว่าเราไม่ผิดหวังกับการได้มาร่วมงานกับทั้งเซตนี้เลย แล้วมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอน แล้ว อยากให้ดูจนจบอ่ะ เพราะว่าเขาเก็บเซอร์ไพรส์จนวันจบ เอาเป็นว่าขนาดแพทไปกองแพทยังเซอร์ไพรส์เลย ไปถึงกอง มึงเล่นด้วยเหรอ เอาอย่างนี้ดีกว่า
เซอร์ไพรส์อย่างนี้เหรอฮะ
คือ เซอร์ไพรส์มาก
พูดตรงๆเซอร์ไพรส์ถึงขนาดว่า
จริงๆ
ไปดูเหอะ คุณจะเซอร์ไพรส์ไม่พอ
เออ
นี่ขนาดเป็นนักแสดง ไปกองเลยไป หันไป มึงเล่นด้วยเหรอ
แล้วผมก็หันไปเอ้ามึงเล่นด้วยเหรอ
เออ
เออ
ก็คิดดูว่าจะเซอร์ไพรส์ขนาด
ครับผม
จะขนาดไหน
ไหน
ของ
ใช
ใช่ไหม
จริงของจ่ริงครับของจริง
เออนะฮะอ่ะสุดๆแล้วนะฮะพี่โอ๊ตซะหน่อยครับพี่โอ๊ตครับ
ค่ะ
ก็ฝากครับจริงๆแล้วสิ่งที่ผมแบบบอกเลยว่าจริง
คุณเอาลูกขึ้นมาทำงานทำไมคะโทษที
ๆ <laughs> ลูกมึง
เอาเหรอ
เอาจริงๆตอนเนี้ย
ไม่น่าส่งเลย
ยังไม่ห่างจากตัวกูเลยนะ
เออ
จนทุกคนคิดว่าเป็นลูกกูไปแล้วเนี่ย
เด็กมันรักเด็กมันรัก
ครับผมครับก็คือสิ่งที่ได้เห็นเลย
ครับ
เด็กคนไหนมันรู้ว่าคนไหนพ่อมันรัก
คือ <laughs> เนี่ยแล้วนักข่าวอยู่เนี่ยพ่อก็ไม่ได้ห่วงเลย
โอ้ เดี๋ยวไป backdrop กันต่อ
มันก็เหมาะสมกันดีนะเว้ย
ไอ้
อ๋อ
โอ้โห
ลูกก็รักด้วยเนาะ
เออ
ผ่านเลย
กลับมาที่อีเรียมซิ่งครับพี่โอ๊ตครับ
คือสิ่งที่จะได้ดูคือจริงๆผมชอบการแสดงของน้องเบลล่ามากครับคือไปเข้าซีนด้วยกันผมแบบผมยังตกใจยังคุยกับแพทย์อยู่เลยว่าโอ้โหเขาแบบ
ครับ
ไม่ธรรมดา
กล้าเล่นขนาดนี้เลยเหรอเล่นเต็มที่ขนาดนี้เลยคือมันหลุดจากภาพเดิมๆไปเลยครับรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็แต่ละซีนที่เราเข้ากันน่ะคือพี่เนี่ยดูข้างบนเนี้ย 5-6 คนก็เห็นหน้าก็ตลกแล้วฉะนั้นเข้าไปดูในภาพยนตร์สนุกแน่นอนครับแล้วก็คลายเครียดครับ ครับผม
เห็นด้วยทุกประการเลยพี่โอ๊ตฮะมาสุดท้ายแล้วครับพี่ตุ๋ยครับฝากหนังเรื่องนี้อีเรียมซิ่งอีกสักครั้งหนึ่งฮะให้ทุกท่านได้ไปชมกันเยอะๆครับ
ก็อยากฝากหนังเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าพวกเราทุกคนรวมถึงพี่โรเบิร์ตด้วย เราตั้งใจทำเต็มที่นะครับ แล้วก็เราอยากให้ ทุกคนมีความสุขกับเวลา2 ชั่วโมงที่อยู่ในโรงหนังอะไรเงี้ยครับ ก็ อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็รอยยิ้มกลับบ้านกลับไปครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องไปดูกันเยอะๆนะครับเริ่มพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับ
นะครับพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะฮะแต่วันนี้รอบสื่อมวลชนเราชมพร้อมกันก่อนนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้รอบสื่อมวลชนนะครับพี่ๆสื่อมาเยอะมากๆนะครับขอใช้เวลาสั้นๆนะฮะพี่ๆท่านไหนมีคำถามอยากจะถามทางทีมผู้กำกับแล้วก็นักแสดงนะครับช่วงนี้สามารถยกมือถามได้เลยทีมงานเรามีไมโครโฟนเตรียมไว้ให้แล้วนะครับมีไหมครับ แย่งกันยกใหญ่เลยนะฮะ
ไม่ต้องแย่งกันครับไม่ต้องแย่งกันครับ
ยังไม่มีใครยกเลยพ่อ
แต่ไม่ต้องห่วงครับหลังจากแถลงข่าวเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามี backdrop นะฮะเราสามารถสัมภาษณ์กันต่อได้เนาะเอาเป็นว่างั้นตอนนี้นะฮะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่การถ่ายภาพร่วมกันก่อนเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับถ่ายภาพร่วมกันก่อนช็อตแรกนะฮะทุกท่านบนเวทีนะครับ นี่แหละฮะ นักแสดงนำอีเรียมซิ่งนะครับรวมถึงผู้กำกับและคนเขียนบทของเราพี่ตุ๋ยด้วยนะครับเรียนเชิญทีมงานได้เลยนะครับ อีกสักครู่นะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่โรงภาพยนตร์และก็ชมรอบสื่อมวลชนครั้งแรกพร้อมกันเลยกับอีเรียมซิ่งนะฮะรับประกันความฮาความมันแน่นอนครับอย่างที่ได้คุยกันเมื่อสักครู่นี้โอ้โหก็ปล่อยมุกกันไม่หยุดจริงๆ เริ่มต้นนะครับทั่วประเทศไทยตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับ19 พฤศจิกายนพร้อมกันทั่วประเทศอีเรียมซิ่งนะฮะ สนุกแน่นอนนะครับ นี่คือช็อตแรกของเรานะครับเชิญกล้องกลางนะครับ และขออนุญาตเรียนเชิญคณะผู้บริหารเพิ่มเติมนะครับลำดับนี้ขอเรียนเชิญพี่ยอดครับพี่ยอดฤกษ์ชัยพวงเพชรนะครับโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์เรื่องอีเรียมซิ่งนะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านที่2ครับเรียนเชิญพี่กรณ์ชลากรปัญญาโฉมครับท่านกรรมการผู้จัดการสายงานดิจิทัลทีวีบริษัทไทยบรอดคาสติ้งจำกัดมหาชนครับ เรียนเชิญนะครับคุณธนกรปุลิเวคินครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหาร M Pictures Group ครับ เรียนเชิญนะครับคุณพรชัยว่องศรีอุดมพรครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายภาพยนตร์ไทยและต่างประเทศ M Pictures Group ครับ เราจะถ่ายภาพนะครับ หลังจากช็อตนี้จะมีอีกหนึ่งช็อตนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับจากใจเลยนะฮะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ M Pictures จำกัด Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน Berry Production M Channel ช่อง7สี True Thai Film ผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ท่านนักแสดงและผู้กำกับอยู่กับเราบนเวทีนะครับขอบพระคุณนะครับท่านผู้บริหารทุกๆท่านบนเวทีเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้ผู้บริหารของเราด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่ทำให้เอเรียมซิ่งได้ซิ่งสมใจเลย และลำดับต่อไปนะครับ มีทั้งคณะผู้บริหารนะครับและคนในวงการบันเทิงหลายท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้นะครับก็ได้มอบช่อดอกไม้ให้กับตัวแทนนักแสดงอีเรียมซิ่งของเราครับท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญพี่หน่องอรุโนชาและพี่ไก่ครับได้มอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานและนักแสดงของอีเรียมซิ่งนะครับเรียนเชิญน้องเบลล่าเป็นตัวแทนรับมอบช่อดอกไม้ครับ เป็นกำลังใจนะฮะให้ทั้งทีมงานรวมไปถึงพี่น้องนักแสดงอีเรียมซิ่งทุกคนเลยครับ รับประกันความฮาความสนุกนะฮะ นี่คือ Adventure Comedy แห่งปีนะฮะ ปีนี้เราเจอเรื่องมาเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นมาผ่อนคลายมาฮากันที่หนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรียบร้อยไหมครับ ได้ครับขอบพระคุณพี่หน่องพี่ไก่เป็นอย่างสูงเลยนะครับอีกกล้องหนึ่งครับอีกกล้องหนึ่งครับ ขอบพระคุณนะครับพี่หน่องพี่ไก่มากๆเลยนะครับ สักครู่นะครับจะเป็น รบกวนเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับ ขอเรียนเชิญครับท่านดรชวันวัฒน์อริยวรารมครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท TNB Media Global ประเทศไทยจำกัดนะครับเรียนเชิญคุณทิพาพรอริยวรารมประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท DTGO Corporation จำกัดครับขึ้นบนเวทีให้เกียรติมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณธนกรปุริเวคินนะครับเรียนเชิญท่านธนกรนะครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหาร M Pictures Group บนเวทีพร้อมกับเรียนเชิญคุณพรชัยว่องศรีอุดมพรครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายภาพยนตร์ไทยและต่างประเทศ M Pictures Group บนเวทีเช่นกันครับ ได้รับมอบช่อดอกไม้นะครับจากทั้งสองท่านครับ ขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีนะครับกับขอบพระคุณผู้บริหารทุกๆท่านนะครับแล้วก็รวมถึงท่านผู้กำกับคนเขียนบทพี่ตุ๋ยของเราและนักแสดงทุกๆท่านเลยนะครับที่วันนี้ได้มาร่วมเรียกว่าเป็นการแถลงข่าวและก็เป็นการรับชมรอบสื่อมวลชนพร้อมๆกันเลยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้มีทั้งผู้บริหารและมีคนวงการบันเทิงได้มามอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้ทีมนักแสดงการอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะฮะแฟนคลับก็มากันเยอะเลยบรรยากาศชื่นมื่นเป็นกำลังใจนะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปชมภาพยนตร์อีเรียมซิ่งพร้อมๆกัน
มีใครจะมอบอะไรให้กูไหม
นายคอมยังอยู่นะฮะด้านซ้ายมือครับ ช่วงนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับ M Pictures จำกัดนะครับ Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนครับขอบคุณระลึก Production M Channel ช่อง7สีครับต้องขอขอบคุณครับ True Thai Film ผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนักแสดงผู้กำกับและทีมงานพี่ๆสื่อมวลชนแฟนคลับทุกท่านนะฮะรวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาให้เกียรติร่วมงานของเราในวันนี้ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าภาพนะฮะในการจัดสถานที่เมเจอร์รัชโยธินแห่งนี้แหละครับ และขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์เล็กน้อยครับสำหรับภาพยนตร์อีเรียมซิ่งรอบสื่อมวลชนของเราจะฉายที่โรงภาพยนตร์ หมายเลข1 2 4 5 7 12 13 14 ทั้งหมด 8 โรงภาพยนตร์ด้วยกันนะครับจะฉาย 20 นาฬิกาตรงนะครับนั่นคือ 2 ทุ่มครับเพราะฉะนั้น ท่านไหนที่ทำธุระเรียบร้อยแล้วนะครับเรียนเชิญ